อินมากอินมากกับบทนี้
อินมากโดยเฉพาะฉากที่ข่มขืนกับพี่ซีอะค่ะ เอาจริงๆคือมันจะต้องมีเหมือนแบบเหมือนไซส์เหมือนอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะต้องแบบแนบแบบ
แนบ
แนบชิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ซีวัตได้กล่าวประโยคนึงว่า
ว่า
เชียร์เป็นนางเอกคนเดียวที่พี่กล้าเล่นแบบนี้ด้วย
นี่ แต่เอมี่เขาก็ไม่กล้าเล่นนะซีซีวัตเนี่ย
พี่เขาพออย่างเดียว
แท้จะออก แท้จะออก โอ้มันนะ
เล่นอย่างนั้น
นี่เห็นบอกต้องเข้าฉากนอกนอกจากซีแล้วก็มีใคร เออใครนะโอโออีกป่ะ
อ๋อพี่โอเหรอคะ
นี่ก็จะเป็นคู่นี้
ใครเข้าใครเข้า
จะเป็น
โดนหอมพ่วงกับสั่งบอกว่าหนึ่งสอง
อ่า
พอเอาจริงหนึ่งสองสามสี่
นี่ โอ้ระดมเลย
ระดมเลย
ระดมหอมแก้มโอ้ พี่นุ่นโดนหอมกี่ครั้ง
มีทั้งมีหอมด้วยแล้วก็มีไซส์มีอะไรอย่างเงี้ย
ใครโอเนี่ยเหรอโอเนี่ยเหรอโอไซส์หนูเหรอ
แต่พี่โอไม่มีแต่คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาถามว่าโอ โอ ตอนนี้เขาคุยเรื่องโออยู่
เอางี้ดีกว่า พระเอกในเรื่องทั้งหมดเนี่ยใครหล่อสุด
เลือกยากเหมือนกันนะพี่
พี่เคลลี่หล่อหล่อมาก
หล่อมากหล่อแบบใส่ชุดเหมือนจะไปเดินพารากอนทุกวันเลย ฉากแบบพูดหลุดๆอ่ะ
อ่า
อยู่มีอยู่ตอนมีอยู่ซีนนึงเขาจะต้องพูดว่าเดี๋ยวคนรักของเธอทั้งสามอ่ะจะต้องตายอย่างอนาถแต่เขาไม่เข้าใจ
ตอนซ้อมตอนซ้อม
เขาพูดว่าเดี๋ยวคนรักของพวกเธอทั้งสามอ่ะจะต้องตายอย่างอนาถ
เป็นยังไงล่ะ
จริงจังมากเลย